สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมนะคะ ลูกของสาวปานอีกนะคะ มากับแม่เจ้ยนะคะ วันนี้ อืม ไม่รู้จะไปไหนแม่เจ้ยบอกเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกสาวปานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเยี่ยมกันนะคะ นี่พ่อนิ่มกินกาแฟอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย กินแล้วไปหานอนไล่แล้วกลับไปเนี่ย <laughs> นี่กาแฟ รู้แล้วเพราะว่าเรามาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่มาก็เจอเลย เอ๊ะมันมันไม่บานเหรือเนี่ย
ก็เก่า
มันหมักต้มแย่แท้เนาะ
อยู่ที่โรง
โอ้สวยนะนี่ เหมือนผักคำมิกเลย อันนี้ไม้ตกแต่ง แดงๆ
คือเป็นตากินแท้เนาะ
คือผักคำมิกเนาะ
เนาะ แม่นแท้มั้ง
<laughs> บอแมน
คือคือแท้
ยายบอกว่าให้เด็ดไปซีม
เนาะคอยว่าแม่นนี่งามหั่น
อ้าวยายนั้นบอกว่าผักคำมิกเด้
ผักขะเม็กนะคะ เอฟ ซี
แม่นบ่แม่ถิน
เมื่อคอยจะว่าแม่นนะนะ อืม
อืมแกให้ย่ำบึง
เอาไว้ใส่ยาดอกเพิ่นว่า
มาแล้วคนสวยมาแล
อ่า หัดเดินเดิ้นให้คล่องๆอ่ะเกาะฟันได้แล้ว
ว โอ้โห แข็ง แข็งแรงแล้วเนี่ย
เกาะฟันได้แล้ว
เคาะเคาะฟันแล้วเนี่ยดูเหมือน ดื้อเหมือนเดิมแล้วสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาหาวแล้วนี่เพิ่งตื่นบ่
เพิ่งตื่น นี่พาไปเข้าห้องน้ำ
หัดเดินหัดเดิน
นะหัดเดิน
อ่า
เดินทีละ
เนี่ยแข็งแรงแล้วนี่
หัดเดินอ่ะ
แก๊กๆเลย
อ่ะนั่งนิ่งไหมอ่ะนั่งนิ่งมานั่งโต๊ะใหญ่ๆด
อ่ะนั่งเลยนั่งเลูย
นั่งกินขนมเลยนี่ เดี๋ยวขนมมาให้กิน
อืม
เดี๋ยวค่อยไปนอน อืม
โอ้โห
อืมพอฟันได้แล้ว
ดูดูดูทำละ
อืมกินไหมขนมเนี่ย อืม น่ะ ขนมก็กิน
โอ้กอดกอดล่ะ
โอ้ทิ้งทำไมล่ะ โอ้
ไปกิน
ย
มีแรงแล้วมีแรงแล้วโอ้โห
เริ่มมีแรงแล้วอ่ะอ่ะ
เริ่มดื้อแล้วนี่
เอาสักหน่อย
มีแห้งแล้วทิมมากิน
งาม
เออไม่กินเหรอ
อิ่มละบ่
ดูถ้าเพื่อนจะไม่ชอบถ้าชอบมากินได้นี่นะ
กิน
ขนมหยังเด้
กินแล้วเมื่อเช้านี้
ขนมบ่มักอันนี้
กินกินจนจะหมดแล้ว
โอ้เพิ่นจนอิ่มแล้วเบื่อแล้ว
จะ
อยากกินอันใหม่
จะ อะไร
เอ้ยว่าดูใครมาเยี่ยมนะ ดูแต่จะไปนอนแล้วนี่
เออ อย่านอนบ่ เอาไปไปนอนสับปะปะ
ไปนอน ไป ไปนอนไหม
โอ้ก็นั่งสบายแล้วนี่
หัดเดิน
อืม
เอออืม
เอ อสบายดีแล้ว
ไม่มีไข้มีไข้แต่ช่วงกลางคืนนั่นแหละ
อ๋อ
กลางคืนดึกๆจะมีไข้
มันจะขึ้นกลางคืนเนาะ
กลางวันจะกลางวันไม่มีไข้
มันฮ้อนอยู่บ่
ไหนจับตัวดูสิ
ไม่ร้อน ไม่ไม่ร้อน
เอาเย็น
เย็นแล้วไม่มีไข้เลย
เย็นแล้วไม่มีไข้
สวัสดีค่ะตบมือเลยนะ
เป็นสาวแล้วเฮ้ย
น่ารัก
<laughs> เป็นสาวแล้ว
อืม เป็นเช้าแล้วอันนี้ ดูขากล้องแม่บุญถิ่นแบบนั่นได้
เออดูดูเพิ่นก็เบิ่งเราได้นี่
เออเพิ่นก็ตาม
<laughs> จำกันได้นี่
อืม
อืม
ไม่กลัวแล้วบอก
เอากระเลี้ยงเบิ่งกระเลี้ยงไปกระเลี้ยง
อืม
อืม
มาเนี่ยโอ้ยสินอนแล้ว
อืมไม่กลัว
อยากรับ
หลับหาวแล้วดู
ไปนอนไป
เขาเพิ่งจะตื่นเนี่ย
น่านหาว
อ่า
นอนได้ตลอดนะ
อีกแล้ว
พามาเดินนี่แล้วก็เดินไปแล้วก็เดินกลับ ให้เขาหัดเดิน
โอ
กินไหมล่ะโยเกิร์ต
้ อ่ะป้อนป้อนป้อน
กินไหม กินไหม
ป้อนหน่อยค่ะ
กินจะจะหมดแล้วเหรอ กินตั้งแต่เช้านะ
เจ็บ
อุ้ย <laughs> ยิ้มแล้ว
โอ้ เอเอแล้วนะคะยิ้มแล้ว
<laughs> ยิ้มแล้ว
มันเป็นอะไรมันไม่อร่อยเหรออิ่มเหรอ
เดี๋ยวแซ่บแล้ว อร่อยอร่อย
มันเริ่มเย็นแล้ว
เออ
กินไหม เอาอีกไหม เออเออว่ะ พี่ภูก็ไข้ลงแล้ว
อืม
พี่ภูก็ดีขึ้นเนาะ
ก็เดี๋ยวก็ได้กลับเนาะ
โอ้ยมานอนด้วยกัน
นั่นแหละ
คุณหมอคุณนั่นก็ทำความสะอาดคุกอยู่
เหรอที่บ้านเหรอ
เออ อยู่บ้านบ้านสาวปานนั่นแหละ
เหรอไปเถอะไปทำ
อ๋อ เขาทำเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ใส่ใส่อบงอเบดเนาะ
จ้ะ
แล้วก็พ่นอะไรด้วยเมื่อเช้านี่อสม
พ่นควัน
ทำงาน
เหตุเกิดค่อยทำ
ความกะโหลกกะลา
แล้วส่งไลน์ไป
โลกกะลาแล้ว
อืม
หาหมอ หัวหน้าสภนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็มาเรียบร้อยแล้วเด้
รพสต
บอก
เออ
เขาแจ้งอะมันต้องมีคนแจ้งเขา
ยินดีด้วยครับคุณหมอได้งานใหม่แล้ว
<laughs> ได้งานใหม่
เดี๋ยวก็ช่วยเขานี่แหละแถวรอบบ้าน
ดูซิใครมาเยี่ยม
แล้วก็ช่วยเขาคว่ำอยู่เมื่อเช้านี่ถ้วยชามกะละมังถังปิด
อืม
ก็ทำบ้านตัวเองนี่แหละเนาะแม่ถิ่นอันดับแรกเราก็
แล้วก็เขาก็บ่ได้ทายเขาหรอก
เออ เราก็ทำของเราไป
แล้วแต่ว่าไปนั่น
กินไหม
แน่แน่
กินขนมได้
กินขนมกรอบๆแล้ว
อืมกินแล้วเขากินแล้วนะ
อ่ะเอาแบ่งให้พ่อนิ่มแหน่
เอาให้พ่อนิ่มหน่อย
มา
แบ่งแน่แบ่งแน่
มือหมดแล้ว
ยังเย็นมือนี่
อ่าเยื่อรับแห้งบ่อันนี้นะ
อืมมาหากัน
ง่วงตลอด ง่วงตลอด
อ้าวขนมก็ยังไม่ได้กลืน
ง่วง โอ๊ยแม่ก็ลืมใส่แมสออกมาเนี่ยมาแล้วก็
อ๋อ
พาไปเข้าห้องน้ำลืมเข้า
เบิดบาทเดียวพี่น้องแซ่บให้มีแห้งกินขนมแล้วบัดนี้
บ่ได้ใส่น้ำเกลือน้ำหยังแล้วบ่ทอดบ่
ถอดถอดเพราะว่า
เดี๋ยวเพิ่นถอดออกกลางคืนเพิ่นบ่จังเข้านะสาปานหรือว่าไม่ได้ให้เข้าเข้าให้น้องโอ้
ไม่เข้าเพราะว่าน้องกินได้แล้ว
อ๋อ
แต่ก่อนกินไม่ได้
น้องกินข้าวได้แล้วก็เลยหยุด
ใช่น้องกินข้าวได้แล้วแต่กินยังไม่ได้เยอะ แต่ก็ดีกว่าไม่กินเลยแต่ก่อนไม่กินเลย
อืมใช่ อันนี้ยังมีแรงกินแล้วนี่
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วนี่
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็แข็งแรง
แข็งแรงแล้วเนาะ
รอผล
กลับบ้านเลาะล่องแล้วนี่
รอผล จะไปไหนจะกินเหรอ
เดี๋ยวรอฟังคุณหมอก่อนเนาะ
จะรอผลรออะไรก็
อืม
แต่ถ้ายังไงก็นั่น
เดี๋ยวค่อยโทรมา
จ้ะ
โทรกลับ อืมกินโยเกิร์ตแซ่บล่ะ
มันเริ่มเย็นแล้ว
กินแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วโน่นไปห้องนั้นห้องนี้
หายแล้วหายแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ลุงเปบอกว่าไปห้องนั้นห้องนี้พาแต่ผู้เดียวนี่แหละไป
ขี่รถอะไร
ขี่รถอะไรรถรถอะไร
รถเมล์
รถนี่บ่ไฟฟ้านี่บ่
คล้ายๆรถไฟฟ้า
นี่เด้รถแกน่ะ
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ขี่อันคันยาวๆก็ขี่อันรถเข็นก็ขี่แก
บ่ โอ้ น้องพันธุ์ขี่หรือยัง
ขี่ทั้งหมดทุกคันแล้ว
โอ้โห อยู่จนชินแล้วจนได้ขี่รถกับเขา
อันยี่ ยี่ห้อไหนมันได้ขี่หมด
อืม
สามล้อเราได้ขี่มัน
รอบที่สามมันมารับเด้อ
อืม
แม่มาเยี่ยมได้บัด
จ้า ใช่ต้องมารับมาเนี่ย เราให้พ่อออฟมารับ
แน่ ไปไหมวันนี้ไปไหมนั่นเนี่ยแกไปแล้วน่ะนะขี่รถขี่รถแล้ว
เห็นไหมขี่รถเห็นไหม
ไปบอไปบอ
บ่สนเลย
บ่สนแล้วไม่ไปแล้ว
เมื่อวานนี้ไปสามห้อง
อ่าโยนทิ้งเลยแม่ทินมีแรงแล้วมีแห้งแล้ว
แห้งแล้วคนสิได้กลับบ้านแล้วอ้าว
เอ้ ยยิ้มเลย
ยิ้มให้เอฟ ซี ดูหน่อย ยิ้มแต่ตาก็จะหลับก็ทิ้งพอแล้วไม่กินแล้วเนี่ย
ยิ้มแล้วก็จะหลับแล้ว
เอเอ
เอาจะเอาอะไรอีกบ้านี้
เอ
เห็นแบบนี้ก็ดีใจด้วยนี่เนาะอืม
นั่นแหละดี ดีกว่าไข้ขึ้น
น่าชื่นตาบานละ
อืม นั่นแหละ ไม่เอาเลยเหรอ
อ้าวเนี่ยลืมแล้วซาปานว่ากะ
หืม อะไรนะ
มา
ไม่
เจ้านั่นแหล้วคือแม่กินนั่นน่ะ
ไม่ปกติเขาไม่กินกินอาหารให้อาหารเขาไม่กิน
เขาชอบกินแบบบ้านๆเราอืม
กินกินข้าวเปล่าๆก็กินคิดไปคิดมาจะเอาข้าวโรยเกลือให้กินกันนะ
มีแห้งเพิ่นเคยกินข้าวโรยเกลือ
ไม่ได้กินนาน
มันแซ่บ
ยิ้มมันโดนว่าข้าวโรยเกลือไปยิ้ม ออกมานั่งอยู่บ้าน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวาน
ยิ้มให้เอฟ ซี ดูหน่อย โน่น เอฟ ซี ก็อยู่เตียงโน่น้
เอ ยจะยิ้มแล้วนั่นคุยกันน่ะกับแม่แล้วยิ้ม
ยิ้ม ยิ้ม
<laughs> นั่น
เนี่ย เอฟ ซี ก็ดีใจแล้ว
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอฟซีก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
หัดเดิน แล้วปล่อยโน่น มาแบบนี้